Tình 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 tong tong ting tong tình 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 tang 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 tình.
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Show ซึ่งผมอยู่ในบูธของรถยนต์ VinFast นะครับแน่นอนว่า VinFast เข้าไทยแล้วนะครับก็เป็นรถสัญชาติเวียดนามนั่นเองครับซึ่งในบูธที่จอดทั้งหมดเนี่ยก็เตรียมตัวจะทำตลาดในไทยนะครับโอเคเราดูคันแรกกันเลยดีกว่านะครับคันแรกแน่นอนว่าตัวนี้จะมาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะเดือนพฤษภาแต่ว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยเดี๋ยวเขามีประกาศราคาอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือ VinFast วี เอฟ อี สามสี่ นะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นรถ city car ห้า ประตู ตามสเปคเนี่ยต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งกับแบตเตอรี่ สี่สิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงคันนี้เนี่ยวิ่งได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลนะครับก็รองรับทั้ง เอ ซี และก็ ดี ซี นั่นเองครับผมความปลอดภัยที่มีให้ก็ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เป็น เอ ดี เอ เอส ติดตั้งมาให้ด้วย ด้านบนจะมีในส่วนของตัวกล้องที่จะทำงานเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control รักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ตัวเรดาร์ที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านล่างด้วยนะครับ ดีไซน์จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นลักษณะที่ล้อกับตัว V ที่เป็นโลโก้ VinFast คือโลโก้เนี่ยเป็นตัว V กระจังหน้ามันก็จะเลยเป็นลักษณะที่เป็นตัว V เป็น shape ขึ้นมาที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ แล้วก็ grille ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น grille ตกแต่งอยู่ด้านล่างทั้งหมด ส่วนตัวไฟเนี่ยจะเป็นโคมไฟกลมๆตรงนี้ แล้วก็จะแยกเป็นไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ กระจังหน้าปิดทึบตามสไตล์ของรถไฟฟ้านั่นเองครับผมมาเรามาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ ด้านข้างตัวล้อเนี่ยมากับล้อแม็กที่เป็นก้านคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมากับตัวโลโก้ตัว V VinFast แบบนี้นะครับ ซึ่งระบบเบรกเนี่ยเขาติดตั้งมาเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ตัวนี้เขาให้มากับล้อ สิบแปด ก็ถือว่าเป็นล้อที่ใหญ่อยู่นะสำหรับรถที่ฐานล้อ สองพันหกร้อยมิลลิเมตรก็ให้ล้อ สิบแปด มาก็ถือว่าสมตัวดีนะครับ ก็แน่นอนว่าความปลอดภัยที่มีให้เขามี เอ ดี เอ เอส มาให้ กระจกก็จะมีในส่วนตัว blind spot ติดตั้งมานะครับ แล้วก็กล้อง สามหกศูนย์ นี่ติดตั้งอยู่บริเวณตรงนี้ ด้านล่างจะมีตัวชายล่างที่เป็นตัวชิ้นพลาสติกสี่ด้าน ตัวนี้ก็เหมือนแบบคล้ายๆรถแนว crossover นะฮะ คือมันจะช่วยกันเรื่องพวกแบบเศษหินเศษดินที่กระเด็นขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ก็แน่นอนว่ามันเป็นรถที่เป็นทรงห้าประตูนะครับ ตัวนี้จะสามารถพับเบาะได้ พับลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ว่าพับแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียบนะ มันยังมี step ที่ยกขึ้นไปอยู่นะครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะ ตัวนี้นี่ให้ฝาท้ายไฟฟ้ามา ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ฝาท้ายไฟฟ้ามา เรามาดูภายในของ VinFast วี เอฟ อี สามสี่ กันนะครับ ผมว่านะ คันนี้น่าจะต้องขายไม่แพงมาก เพราะว่าพูดตรงๆว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ย วัสดุตัวนี้เป็นแบบชิ้นพลาสติกหมดเลย ชิ้นพลาสติกง่ายๆเลยนะ ช่องแอร์ก็แบบธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่อาจจะเด่นด้วยตรงจอตรงกลางที่เป็นจอแนวตั้งขนาดใหญ่นะครับพวงมาลัยตัวนี้วัสดุก็เป็นเหมือนหนังสังเคราะห์นะครับ มากับระบบควบคุมตัวนี้ก็ Adaptive Cruise Control ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้าย Entertainment ต่างๆ หน้าจอตรงกลางก็จะเป็นเรื่องของการดูข้อมูลการขับขี่ ตำแหน่งเกียร์จะอยู่บริเวณตรงกลางนี้เลย จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าที่ใช้หมุน แล้วก็เกียร์ P จะเป็นกดตรงนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้มันเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็การปรับต่างๆก็ ปรับแบบ manual นะครับตัวนี้เบรกมือยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับ กระจกเป็นตัดแสงออโต้นะครับนี่มีมาให้แล้วก็ม่านบังแดดต่างๆ ตัวนี้ก็มีไฟให้เช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้รถมันไม่ได้เสียบแบตอยู่นะ เราเลยไม่ได้เห็นไฟมัน มิติการนั่งเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเบาะมันแคบไปนิดนึงอ่ะ ผมนั่งแล้วรู้สึกว่ามันเต็มก้นเลย ขนาดผมไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ มันเต็มก้นเยอะเหมือนกัน แล้วก็ตำแหน่งที่พิงหลังเนี่ยก็ซ้ายขวาพอดีตัวเลย ซึ่งถ้าคนตัวใหญ่อ่ะอาจจะเหนื่อยนิดนึงสำหรับตัว VinFast วี เอฟ อี สามสี่ เดี๋ยวผมลองนั่งข้างหลังให้ดูไหมว่ามิติตัวรถเป็นยังไงกับฐานล้อ สองพันหกร้อยมิลลิเมตรนะครับ มาเรามาดูที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ความรู้สึกแรกเลยคือเฮ้ยหลังมันชันอะหลังค่อนข้างชันเดี๋ยวผมลองดูปรับเอนได้สินะอันนี้สุดแล้ว อันนี้ปรับเอนสุดแล้ว ก็ประมาณนึงนะลงไปได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยถ้าผมวางขาอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างสั้นนะตัวนี้เนอะแล้วก็เข่ามันจะลอย เราก็ต้องสอดเท้าเข้าไปอย่างเงี้ยวาง แต่พื้นที่ค่อนข้างเหลือประมาณนึงเลย หัวเข่าเนี่ยเหลือเหลือเยอะอยู่เพราะว่าเบาะหน้ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยังมีแอร์หลังให้ด้วยนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A เบาะก็เป็นเบาะผ้าอย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่ใช่ final นะ ที่ว่าขายจริงออปชันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าวันที่เขาเอามาจำหน่ายเปิดราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยจะให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับ โอเคเรามาอีกหนึ่งคันครับกับ VinFast วี เอฟ ห้า ครับ คันนี้เนี่ยก็จะมาจำหน่ายต่อจากรุ่นที่เป็นรุ่น วี เอฟ อี สามสี่ นั่นเองครับ วี เอฟ อี สามสี่ เนี่ยจำหน่ายเดือนพฤษภาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเดือนมิถุนาก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ วี เอฟ ห้า วี เอฟ ห้า เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับตัว วี เอฟ อี สามสี่ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่เป็นไซส์เล็กลงไปอีก ฐานล้อเพียง สองพันห้าร้อยสิบสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ แล้วก็มิติตัวรถเนี่ยค่อนข้างเล็กเลย ดีไซน์ด้านหน้าตัวนี้ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยจะถูกถอดออกไปหมดเลย ไม่มีเซ็นเซอร์ ไม่มีเรดาร์ ไม่มีระบบ เอ ดี เอส นะครับ แล้วก็ตัวชุดไฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกอย่างจะอยู่ในโคมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ตัวชิ้นด้านบน ตัวนี้จะเป็นแค่ชุดตกแต่งที่เป็นสีโครเมียม ที่เป็นลักษณะเป็นตัว V เท่านั้นเองนะครับ ถึงจะเป็นรถไซส์เล็กฐานล้อสั้นนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมากับล้อที่เป็นล้อไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้ให้มากับสเปค สองศูนย์ห้า ห้าห้า ขอบ สิบเจ็ด ลวดลายของล้อแม็กก็จะเป็นสีพื้นธรรมดา ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ โอเค ถัดมาด้านข้างตัวกระจก แม้จะไม่มีกล้อง สามหกศูนย์ เฮ้ยแต่เขามี blind spot ให้นะ นี่มี blind spot แสดงว่าด้านหลังก็ต้องมีเซ็นเซอร์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่ามีหรือเปล่านะครับ ดีไซน์ตัวรถก็แน่นอนครับ เป็นแนวแบบห้าประตูนะครับ กึ่งๆแบบ crossover เล็กๆ ชายด้านล่างก็ยังมีตกแต่งลูกเล่นที่เป็นในส่วนของตัวชิ้นพลาสติกที่ทำคล้ายๆกับลายคาร์บอนนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟที่เป็นเส้นยาวๆเลย ซึ่งด้านหลังดีไซน์ก็โอเคนะ ผมว่าดีไซน์ดูเรียบๆดีนะครับ แล้วก็โลโก้ V จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ รหัส วี เอฟ ห้า ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ใบปัดหลังมีให้ด้วยนี่นะครับ พร้อมกับตัวไล่ฝ้าต่างๆ ตัวนี้สีเป็น two-tone นะ ตัวหลังคาเนี่ยจะตัดด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวสีพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับ ส่วนฝาท้ายครับ ตัวนี้ก็เป็นกลอนไฟฟ้าแต่ว่าไม่ใช่ฝาไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นตัวโช้คอัพกระบอกเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ ประมาณนึงไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวลองพับเบาะดูว่าเรียบไม่เรียบนะครับ ตัวนี้ก็เบาะพับเป็น หกสิบ สี่สิบ เบาะตัวนี้พับไม่เรียบนะไปเดี๋ยวดูภายในดีกว่าครับว่านั่งแล้วเป็นไงครับผม โอเค เรามาอยู่ใน วี เอฟ ห้า ครับอ่าอันนี้เข้ามานั่งปุ๊บ จะเห็นได้ว่าหัวเข่าตรงนี้เกือบชน อันนี้ผมปรับเบาะแบบที่ผมนั่งเดินทางจริงๆนะ ก็จะเหลือหัวเข่าไว้นิดนึง แต่ว่าก็ยังพอแบบวางขาได้นะครับ ซึ่งปลายเท้าเนี่ยเราต้องสอดเข้าไปด้านใต้นะ ถ้าไม่สอดเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลย เข่าจะชันนะครับเพราะว่าตัวเบาะตัวนี้มันค่อนข้างสั้น วัสดุเบาะตัวนี้เป็นหนังแบบหนังสังเคราะห์นะทั้งหมดเลยนะครับผม ตรงนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับ แต่ยังมี ยู เอส บี ด้านหลังอยู่พอร์ตหนึ่งนะครับ บริเวณศีรษะเนี่ยถ้านั่งพิงแบบนี้ ผมเหลือประมาณ สี่ นิ้วเนี่ย คือมันสอดเข้าไปได้แบบนี้ แต่ว่าด้านท้ายเนี่ยมัน slope ลง มันก็เกือบเกือบจะติดแล้วนะครับ ก็ถามว่านั่งได้ไหมมันนั่งได้ แต่ถามว่ารู้สึกโปร่งสบายไหมก็ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นรถไซส์เล็กที่น่าจะแบบใช้เป็น city car หรือว่าใช้ในเมืองเป็นหลัก ถ้าเดินทางไกลๆเนี่ย ด้านหลังผมว่านั่งน่าจะเมื่อยนะ ตัวนี้เดี๋ยวไปลองดูข้างหน้ากันบ้างครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ ก็ด้านหน้าดีไซน์ผมดูแล้วไม่ได้แตกต่างจากตัว วี เอฟ อี สามสิบสี่ มากมายนะครับ ทุกอย่างชิ้นตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นพลาสติกแบบอลังการพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงกลางตรงนี้ค่อนข้างโล่งเลย มีอะไรอ่ะ มีแค่ power นี่น่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกกระจก แล้วก็ไฟ hazard แอร์อยู่ตรงนี้เลยตรงกลาง แล้วก็จะมีตรงนี้อีกสองตำแหน่งนะครับ รวมถึงฝั่งขวาตรงนี้ หน้าจอตรงนี้ก็เป็นหน้าจอมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ คือตัวกรอบมันใหญ่ก็จริง แต่ว่าหน้าจอจริงๆอ่ะมันจะอยู่ด้านในประมาณนี้เองนะฮะ ส่วนหน้าจอขับขี่นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงเดียวกันแต่เล็กลงมาหน่อย นี่แล้วก็สังเกตได้ว่าฝั่งขวาเนี่ยเฮ้ยเขามี cruise control ด้วยนะ แต่ว่าน่าจะเป็น cruise control แบบที่ไม่ใช่ adaptive ครับ ติดตั้งมาอยู่ที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ พวงมาลัยเล็กมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นชิ้นเหมือนยางแบบยางแข็งๆอ่ะ เล็กๆแบบนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ช่องชาร์จ มี ยู เอส บี มีตัว เอ ซี Socket Power Outlet อยู่ตรงนี้ เบรกมือก็เป็นแบบเบรกมือธรรมดานะครับ ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับผม ประมาณนี้ครับภายในของ VinFast วี เอฟ ห้า ครับผม ก็สำหรับตัว VinFast วี เอฟ ห้า นะครับ ระยะทางวิ่งเนี่ยเขาจะวิ่งได้ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรโดยประมาณ ต้องถือว่าเป็นระยะทางวิ่งสำหรับรถไฟฟ้าที่ค่อนข้างสั้นนะ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ด้วยความที่รถตัวนี้ผมมองว่าเขาน่าจะทำตลาดที่ราคาไม่สูง เพราะมิติตัวรถเล็ก ออปชั่นไม่เยอะมาก แล้วก็ระยะทางวิ่งค่อนข้างสั้นเลยครับ กับ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ และในช่วงปลายปีนะครับ รุ่นที่จะมาทำตลาดนะครับ ก็จะเป็นรุ่น VinFast วี เอฟ เจ็ด นั่นเองครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่นะสำหรับฐานล้อประมาณ สองพันแปดร้อย กว่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเทียบรถ D segment เลยนะครับ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ความปลอดภัยเนี่ยเรียกได้ว่าครบครัน ระบบ เอ ดี เอส ด้านบนเนี่ยมีกล้องติดตั้งมาอยู่ด้านบนนะครับ ด้านหน้ายังมีในส่วนของตัวเรดาร์ติดตั้งด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยรอบคันเลย รวมถึงตัวไฟโปรเจคเตอร์ก็เป็นโคมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นลูกเล่นในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light ที่เป็นลักษณะตัว V อยู่บริเวณด้านหน้านั่นเองครับ ตัวลวดลายของล้อนี่ต้องบอกว่า luxury มาก ตัวนี้มากับยางกุดเยียร์ขนาด สองสี่ห้า สี่ห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับ ติดตั้งมาให้ แล้วก็ลายล้อเนี่ยมันจะเป็นลักษณะล้อปิด แต่พอเราจับไปแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นเหมือนลักษณะที่เป็นชิ้นครอบลงไปนะ ก็จะเป็น character ของรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นที่ใช้แบบนี้ คือตัวล้อแม็กจริงๆอ่ะมันจะอยู่ด้านใน ใช้ฝาครอบตรงนี้ตกแต่งเอานะครับผม ล้อขอบ ยี่สิบ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ด้านข้างกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ blind spot มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มือจับตัวนี้เรียบไปกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์เรื่องของหลัก aerodynamic นั่นเองนะครับผม ไฟท้ายดีไซน์อ่ะมันจะคุมโทนกันมาหมด ตั้งแต่ตระกูลพวก เอฟ อี อะไรต่างๆเนี่ย เอฟ วี ห้า ก็ไฟท้ายคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีโลโก้ วี เอฟ เจ็ด อยู่ตรงนี้ด้วย เซ็นเซอร์ด้านหลังมีครบนะ ใบปัดน้ำฝนเนี่ยซ่อนได้เนียนมาก อยู่ด้านในเลย อยู่ใต้สปอยเลอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยใบปัด มีให้นะครับ และอีกหนึ่งจุดที่เขาซ่อนมาได้อย่างแนบเนียนก็คือในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ที่อยู่บริเวณตรงนี้เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นตัวพวกไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวไฟถอยจะอยู่ในโคมบริเวณตรงนี้ ซึ่งดีไซน์เรียบเนียนไปกับตัวกันชนด้านหลังเลยครับสำหรับภายในนะครับ ผมก็อยากจะพาเข้าไปดูนะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดให้เข้าไปดู เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวขายจริงอ่ะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดนะครับ แต่จุดที่เรามองเห็นได้จากตรงนี้ก็คือภายในเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างหรูนะครับ แล้วก็มากับหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ ที่จะเอียงรับไปกับผู้ขับขี่ด้วยนะครับผม แล้วก็วัสดุการตกแต่งเนี่ยลักษณะจะเป็นหนังหนังสีเบจตัดกับสีดำนะครับภายในนะฮะตัวนี้ก็แน่นอนว่าจะมาทำตลาดบ้านเราช่วงปลายปี ก็น่าจะเป็น Motor Expo นั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งของคันนี้เขาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บวก ซึ่งผมมองว่าก็ยังไม่เยอะนะ ผมรู้สึกว่ารถของ VinFast เนี่ยหลาย ๆ คันเนี่ยระยะทางวิ่งของแบตเตอรี่ที่เขาทำมาเนี่ยระยะทางวิ่งไม่ค่อยสูงมากนะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวที่จะมาทำตลาดต่อในช่วงน่าจะเป็นช่วงปีหน้านะต้นปีหน้าหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเป็นตัว วี เอฟ หก แล้วก็ด้านหลังที่จอดอยู่ก็จะเป็น วี เอฟ แปด นะครับก็จะเป็นรถ เอส ยู วี ทั้งหมดเลยนะแล้วก็เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับสำหรับ VinFast ที่จะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับแล้วก็คันด้านข้างตรงนี้นะครับคันสีเหลืองสำหรับ วี เอฟ สาม นี่ตัวนี้ก็มาจำหน่ายบ้านเราเหมือนกันนะครับจะเป็นรถไฟฟ้าไซส์เล็กนะตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความแตกต่างนะครับผมซึ่งสเปคเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับ VinFast คือเดือนเมษาครับเดือนเมษาเขาจะประกาศราคาตัว วี เอฟ อี สามสี่ นะครับแล้วก็พฤษภาจำหน่าย ส่วนมิถุนาตัว วี เอฟ ห้า ก็จะจำหน่ายต่อๆกันมาเลยนะครับโอเค ครั้งนี้ VinFast เตรียมเปิดตลาดในไทยก็รอดูครับว่าราคาจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาต้องนำเข้ามาจากเวียดนามทั้งหมดนะครับไม่ได้มีโรงงานในไทยนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นว่าราคาจะถูกใจคนไทยแค่ไหนครับผม
Ting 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 tong tong ting tong ting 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 tang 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 ting.